สวัสดีครับ วันนี้น้องไก่มาเที่ยวหาจากชลบุรีนะครับ จากชลบุรี วันนี้หยุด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 ขายหนึ่งวันนะครับ แล้วเราจะไปอ่า
น้ำตก
น้ำเขาเรียกน้ำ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 ตกไทรย้อย <laughs> ปลวกแดงนะครับ เราจะไปรีวิวนะครับ นี่พาเด็กๆไปด้วย นี่ชื่ออะไรครับ
โชกุน
อ่า นี่ชื่ออะไรครับ
ดา
โอ้
แล้วพ่อไปไปไปดูเนี่ย
ฮะ
โย
นะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวน้ำตกอ่าน้ำตกไทรย้อยกัน ปกติก็ไปไปไปบ่อยแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ไม่ไม่เคยรีวิวเผื่อมีเพื่อนๆ
ไป
พี่ๆน้องๆอยากจะไปเที่ยวช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ที่ใครไม่กลับบ้าน
มานี่ไปไปไป
ไปครับ วันนี้เรานั่งรถเอ็นจีรถเองจอด ไปเลย โอเคครับ ไปกัน อ่า นี่เราก็เดินทางมาถึงน้ำตกร่มไผ่ไทรย้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาหกหกนะครับ คนก็ไม่เยอะมากนะครับ ร้านค้าก็ไม่ไม่เยอะมาก เปิดแค่เป็นบางร้านนะครับ แล้วก็ที่จอดรถกว้างขวางนะครับ เพราะวันนี้น่าจะเป็นวันธรรมดา แล้วก็บวกกับคนที่ว่างเว้นมาจากมาเที่ยวเนี่ยน่าจะน้อยนะครับ แต่ถ้าศุกร์เอ่อถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่แน่ใจว่าคนเยอะไหม แต่ส่วนเรื่องน้ำเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าน้ำจะเยอะหรือเปล่า ไปกันครับ อ่าถึงแล้วนะครับร่มไผ่ไทรย้อยแดดแรงมาก วันนี้พาเด็กๆเขาอยากเล่นน้ำนะครับ พาเด็กมาเล่นน้ำวันนี้หยุดขายไอศครีมหนึ่งวันครับน้องๆมาเที่ยวที่จากชลบุรีนี่ครับรถไม่เยอะนะครับ ไม่แน่ใจมีน้ำไหม เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีน้ำหรือเปล่าอ่ะถึงแล้วนะครับ ใครที่มาน้ำตกร่มไผ่ไทรย้อยนะครับ ก็มีกฎเกณฑ์อยู่ว่าถ้าเราเอาเบียร์เอาเบียร์มาเองนะครับ เราต้องไปเปลี่ยนเป็นเหยือก เราต้องเปลี่ยนเป็นเหยือกแบบนี้นะครับ เหยือกนี้ใส่ได้สามขวดนะครับ แล้วก็ค่าบริการต่อเหยือกเหยือกละสองเหยือกเหยือกละสามสิบสองเหยือกหกสิบกินเสร็จปุ๊บเอาเหยือกไปคืนเขาจะคืนให้เราเหยือกละยี่สิบบาท เป็นสี่สิบบาทนะครับ แต่ถ้าใครรู้กฎเกณฑ์แล้วไม่อยากเสียเงินก็ เอาเหยือกมาเอง นะครับเขาห้ามพกขวดเบียร์ลง สถานที่เล่นน้ำ นะครับที่เป็นขวดแก้วห้าม ในเบื้องต้นนะ อันนี้ บรรยากาศนะครับคนไม่ค่อยเยอะวันนี้วันจันทร์นะครับ คน น้อยนะครับ น้องมาจากชลบุรีมากับแม่ แล้วก็มาเที่ยวหาแล้วก็แวะ อยากมานั่งร่มไผ่ไทรย้อยนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างหลัง บรรยากาศร่มไผ่ไทรย้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็น สถานที่นั่งเที่ยว นั่งพักผ่อนนะครับ เขาก็จะมีแพให้นั่งนะครับ แพ มันจะมีสองลักษณะนะครับ แพที่เป็น step แบบนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทถ้าเป็นแพ step ยาวๆใหญ่ๆนะ สองร้อยบาทนะครับต่อแพ ค่าอาหารการกินอยู่ประมาณเฉลี่ยจานละ หกสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับแล้วแต่เมนูนั้นๆนะครับ น้ำก็ สะดวกกับเด็ก เด็กเล็กสี่ถึงสิบขวบเล่นได้สบายนะครับเพราะว่าน้ำอยู่ประมาณครึ่ง ครึ่งเข่านะครับ เด็กเล่นได้สบายใครจะสนใจพาลูกพาหลานไปเที่ยวในช่วงนี้ช่วงอากาศร้อนๆ ก็ไปเล่นได้นะครับ แล้วก็บรรยากาศมันก็จะเงียบๆไม่เหมือนกับช่วงเทศกาล ใหญ่ๆที่ผ่านมานะครับเพราะว่าร้านพ่อค้าแม่ขายก็จะขายไม่เต็มที่นะครับขายแค่เป็นไม่กี่ร้านนะครับมีลูกชิ้นมียำมีส้มตำ ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าไม่เยอะนะครับอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า หก ร้านประมาณนั้น สถานที่ท่องเที่ยวเล่นเย็นร่มรื่นเย็นสบายดีนะครับ แต่ถ้าใครจะมาเล่นน้ำสำหรับผู้ใหญ่ไม่ไม่แนะนำนะครับอันนี้แนะนำสำหรับเด็กๆผู้ใหญ่ก็นั่งแพ จิบน้ำชิวๆไปนะครับ